สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้าจุกุทุกคนนะคะมื้อนี้ก็ไปยามโต๊ะอีกแล้วค่ะ
สบายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุง
ป่ะ ตื่นมาแต่เช้ากับท่านได้ล่างหดหน้าจ้ะพี่น้องเอ้ย มาแต่เฮือนเจสีแล้วก็ลงไปโต้งเลยค่ะ ลงไปซ่องเบิกปากก่อนค่ะ ข้าวก็ เริ่มแดงแล้วค่ะ จะได้เกี่ยวแล้วนะคะ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วค่ะ จะได้เกี่ยวไว้แล้วค่ะเนี่ย ตะเวนกับพ่อโรแล้วค่ะ ตูบมานำอีกเนาะตูบมึงกะ ท้องฟ้าอันสดใสค่ะ อันนี้ล่ะ มืด ไปเร็วๆงานกัน เตะดากบวิกเนาะ น้ำมันไหลอยู่บ่อยๆ เป้งน้ำออกเบิดแล้ว แดงไปแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะจ๊ะ เนี่ย ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วไปละสองหน่อยไปลุบๆเลย มีบ่เด็กๆ
ปลาแล้วมีตัวเดียวบนเป็นของเขา
เขามาเอาก้อนประจัก
ไปแล้วมาเอาไป
ให้บิ๊ก ผู้ใดมาเอาอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
ฮะ
ว่าติว่าติ
บ่บิ๊ก
<laughs> ดูเสร็จแล้ว
ป้าสี
เอาอีกแล้ว <laughs> ภาษีอีกแล้วภาษีเราไม่ได้หูเรื่องหูราว ป่ามันบ่ลงแล้วพี่น้องเอ้ย
บอก
น้ำมันบ่ไหล
มีคนยามเบิดคืน
พยายาม
จ้ะ
เจ้าของ
โอ้โห
เดี๋ยวลงมาบ่เมื่อคืนนี่
บ่
ไปมาตักเอาสองสามตกกับไปปิ้ง
โตทำให้ก่อน
ไปไว้ไปเฮือกขึ้นมาลงดู อาบิ๊กอาถือเอา
ไม่ต้องถ่ายนะ มันจักเองดอกเว้ย
มาเถอะบอยอันน้องบิ๊กตักเอาเฮือกขึ้นมาเด่นนะ เด้ เอาน้องบิ๊กตากดูเอา
ตายตัวหนึ่ง
ได้หนึ่งตัว
ก็อยู่บนเรื่องนี้
เอาคืออยู่บนถึงไปวะ วันนี้บ่มานเลยค่ะวันนี้บ่มานเลยค่ะ
เราจะมาตัก
อืมให้บ่ตักเอาเอาปฏิตักก็บ่ให้ตัก <laughs> จะถิ่มลักทานไว้อีกด้วยค่ะ จะเฮ็ดคือภาษีด้วยค่ะ เวลาของหมู่ปถิ่มลักทานไว้ค่ะ
สูงเฮาตั้งยาน
โอ้ย ได้พ่อให้น้องฟ้าปิ้งค่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
แต่ยักษ์ตักหลายกระเดียวกระเดียว
แม่นี่สิตักเองนี่ คนสิตักก็บ่ให้ตัก
มันคือได้ละ
พี่ปลาข้อน้อยพี่ตัวหนึ่ง นี่แต่ปลาคอ
เอาแม่
โอ้ย เอาสิได้บ่
เดี๋ยวเรา
เอาเอาบ่เบิดจ้ำเอาเอาให้เบิด
เบิดอ่ะ
นั่นบ่เบิดนั่น นั่นบ่เบิด
มาเบิ่ง
นี่ตัวน้อยตัวหนึ่ง
มา
เดี๋ยวเอาไป
<laughs> บ่ยอมกะบ่ยอมกะ
มา
เอาตัวใส่ดึงขึ้นมา
ดึกขึ้นมาให้แน่ดอยเออเออเออ เอา
ไปแล้ว
ไปและบ่
ไปหัดคลาย
เอา
<laughs>
เอาเจ็บไปหมดเลย
เจ็บตัวท้องเลยมันจะ ถือเอาไปไป เฮ็ดก็บ่ไปซ่องดอกมันออกน่ะบ่แล
ปลาเก็บไปละ
มันเป็นบ่ละบ่
มาเด้อป้าลุงล้างถ้วย
นี่เอิ้นมาล้างถ้วยน้ำพี่น้องมาล้างถ้วยใส่กันนะคะไปยามโต้งมาบ่ได้แล้วก็มาล้างถ้วยต่อค่ะ เมื่อวานน้ำบ่ได้ล้างค่ะมาแต่ไปเบิดมือค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมาล้างถ้วยด้วยกันนะคะ
เอาบอยล่างอันก่อนเนาะ ล่างตะเกียบมันก่อน
เฮ้ยเออ
เออเอาลูกโห
ตำมักอื้อ ตำมักอื้อตำมักอื้อ เอาเอา
ขวนหมากบักใหญ่หนึ่งขวนน้อยๆหนึ่ง
เอาเอาเอาน้ำอันแฟบมาใช่ไหม
ล้างก่อน
โอเคมา
คนอะไรพ่อ
เอาอีก พอ
เอาอันเจียหน่อยเออ
อ่ะ
มามามารีบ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 ไปละ
แดดมาก
แดดมาไล่หัวเดี๋ยวมันนี่ออกแดดออกแต่เช้าเลยแล้วนี่ เอาล่างมันก็ได้ ล่างน้ำเปล่ากูล่างน้ำเปล่าก็ แผนกเช็ดก็นั่งถ่าอยู่นะมึงเห็นบ่ เด็กเทศนั่งถ่าแล้วเขาให้เด้อ
โอ้ไม่คิดสู้รุ่นใหม่เว้ย
เฮินเด้อนั่นน่ะจ้าหลายน่ะ
เอ๊ะ ไม่คิดสู้รุ่นใหม่
นั่งเจ้าเจ้าเจ้าอยู่
ไอ้บอย
นั่งยิ้มไปเป้ยอยู่เนาะ จ้าได้พี่เอ้ย
ยังหัวข้าวอ่ะ
ไม่คิดสู้
จะนายด่านึงได้นั่นน่ะนั่งจ้องอยู่น่ะ เออนั่นเฮ้อใช่แล้ว เฮ้อใช่แล้วนะ
เกมมวยบอก
อืมเด็กเยอะมวยบ่ นัดเดียวหายที่เก้าได้
หายบ่
<laughs> มันใหญ่ แค่วัด เอ๊ะ
ได้บ่อยบ่แยกกับบ่หาย แยกถอยกลางวันนี้ขับกับไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมอ
จบมา
เออตัวมาบิ๊กทัวร์
บิ๊กจบมา
วันวันที่มอกะ มาอยู่ยังส่งได้ส่งได้อยู่
ยังไม่จะจบเลย ยังเพิ่นไปอยากเฮ็ดกะตี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
รถมาเลย
อยู่เล่นแล้วนะโอ๊ยเต้าเฮ็ดดีกว่า
ล้างถ้วย
ยังอยู่ได้ปุ่นน่ะ ต้นดอกไม้มันยังเต็มอยู่หน้าบ้าน
อ่ะแล้วจับไป
จัดนั้นมันหกนี่เดี๋ยวเอาไปจัดอยู่หน้าบ้าน
ออกไปจากหน้าบ้าน
เออ
เดี๋ยวจับใส่กัน
เอาตัวไหนไปเลยตัวนั้นนะ
มาคุดตัวนั้นออกอีก
อุตระ
ตัวใหญ่นะตัวหวานสดนะเอาออกไปล้างบ้าน มันบ่แม่นแนว เอามาเสียบไว้นี่แล้วก็มาขีดเลย อ้าวว่าแล้วพันแนมเบิ่งแล้วก็บ่เฮ็ดเลยเด้บัดนี้เด้
ว้า
ไม่เสียงออกอะไร
ว้าฮ่าฮ่า
มันก็ขาดแต่ว่าหาย
ก้นลง
รถแบคโคเลย
เนี่ยยังได้ให้น้องฟ้าดุนมือเดียวขาดโคตรเลย เบิ่งแห้งมาแน่
ได้บ่ ปรุงได้บ่
ได้
ขี้โมนะพี่นะ
เนาะกินมาเดียวก็จอดเลย
ใครจอด กูว่ามึงนะนะจอดนะ
โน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 คือหายหนูพี่
มันคือไหนกันเลย
เออคือหายกันเลย
มันคือไหน
จริงเลยเนาะ
บุเก่งยังเลยชกมวยชกมวยตัวเองฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
ตามมือหกมวย
เออ
ลองหา
พี่กับบุจกน้ำมันมันก็หาย
ไล่โศกอยู่กันแล่นอยู่รีบๆผ่าเนาะ
เอาน้ำขึ้นนะแล้วก็เปิด
เดี๋ยวไปทางตรง
เอาเก็บขึ้นนั้นมัน
ไล่ที่หมูทั่ว
ต้องให้บอกเนาะบิ๊กบอย
เอามาแซ่
ต้องให้บอกไว้ดิเหรอ นั่นนั่นป้าเฮ็ดแล้ว ป้าเฮ็ดแล้ว
เฮ้ย ไปซื้อยาดำทำเมียน้ำเฮาเนี่ย
รู้สึกว่า
ไปซื้อใส่ละ
ได้ไปค่ะ เออเจ้านั่งอยู่ไป
ร้อน อาการกำเริบแห้งแล้ว
ใช่
ไอ้บอยไปซื้อยาดำเอ้ยไปไหนไปซื้อยาดำเจ้าน่าจะไปอยู่
อาการคุ้นๆอาการคุ้นๆลอง
ฮะ บอกว่าไปซื้อยาดำ
ได้ได้
เจ้าจะไปใช้ไปซื้อยาดำเจ้าไปซื้อยานะไปซื้อยาดำอยู่ ซื้อยาดำ
เลือกคำหลาแล้วถาม
ดำที่ลูกนะ
ดำยี่ลุมนะหูแล้ว หูยู เอาดำยี่ลุมแล้วหูยู เฮ้ย
เอาแผนกเจ็ดปะนี่เอาเอาเอา
เฮ้ย
เจ็ดเฮ้ย บิ๊กเก่งแต่มันหลายมึงนะ
เออ
เอาไปแม่ดูผัก
บอ
ใส่
เก่งน้องหลาย
เก่งงางนะ เอาไปแม่
เมียนเองเมียนโน
นี่มันอีกแล้วค่ะ
แม่เองบ้า
กองไว้นี่ก่อนนี่
ใส่ข้างดู
นี่
เออ โอ้ย
ถ้า ถ้าใกล้ถึงงูกัดจะเป็นยัง
เป็นไก่
พิษ
แม่มึงด้วยค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ว้า
เป็นยังค่ะ
ชน
คน นึกว่าเราเป็นคน
อันนี้ไปเลย
เย้มันเดือนออกบอก
เจ็ดเจ็ดได้อยากได้
ห้าวห้าว
เย้มันเดือนออกบอก
เงินเดือนออก มือหนึ่งได้เดือนหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวได้กินข้าวขนม
อะ
เอ้ย
เดี๋ยวได้ค่าขนมเดี๋ยวได้ค่าขนม ให้เจ็ดไว้ได้หลายเอาเร็วเร็ว
เย้เต็มมือ
ป้าป้า
ใช้สองอ่ะหนึ่ง
กลับ
อ้าห้าวแห้งอันง่ายอยู่สดกับไปข้ามเดียวอิ่มผู้นี้ของห้าวแห้ง
อย่าเดาดิ
เฮ้ย
บ่มี บ่มีในมือเด้อ
มาแล้ว
เหมือนเลยป้า
เออ
โอ้เก่ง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 ตบมือให้ตัวเอง น้องป้าเก่งหลายน้องป้าเก่งหลายว้ายเฮ้ยอยากได้เงินบ้า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
เจ็บแตกบ่
เจ็บแตก
แจกกันแจกกัน
แตก เจ็บแตกบ่
เออ
แตกหยัง หัวแตกบ่
ขอบคุณใหญ่ก่อน
ชุนค่ะ
เออ
ขอบคุณ
ขอบคุณใหญ่พิมพ์ก่อนที่ให้ค่าขนมมาดิ
ขอบคุณยังก็ซื้อยังอะ
พิมพ์พิมพ์
อ่ะคือว่าเราให้ระวังหัน
พิมพ์พิมพ์
ให้แล้วบ่ท่านได้
ให้หรอ
ขอบคุณ
ให้แต่บ่ท่านได้ให้เงินเหรอว่า
ชื่อ
ขอบคุณเอ้ยพิมพ์เด้อที่ฝากเงินมาให้กินขนม
เขาก็ไปเอาเงินมาพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณไอพิมพ์เด้อที่ฝากเงินมาให้น้องบิ๊กกับน้องบอยกินขนม
นม
น้องป้าน้
น้องป้าน้ำอะ
นม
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 เอื้อยเพิ่นนั่น ฝากมาให้ค่าขนมคนละ ร้อยจ้า
ลายลาย
ขอบใจหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ให้น้องฟ้ากินขนมเอาให้ได้
จุนได้
จุนจ้าหัวเราะแห้งๆก่อน <laughs> เอาอีก เบิดเลยบ่เออเอา
จุนบ่ให้
มันบ่ให้เอาเชือกไว้ข้างหลังเชือกไว้ข้างหลังดู เชือกไว้ข้างหลังเอาจะอยากเชือกอะไรเชือกข้างในบอยกันจะเอา
บ่ให้
เอาน้องบิ๊ก เอามาเอาพี่
ขอบคุณก็จะจับเงิน
จุน
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้กินขนม
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ที่ฝากเงินมาให้น้องบิ๊กกับน้องบอยกินอ้าวเฮ้ย
เอาเอาเฮ้ยคลิปนี้ก็ไว้สั้นนี่เลยนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าหนึ่งด้วยจ้า
สบายดี
บาย
สวัสดีจ้า
ไปดิ